กว่า สอง ทศวรรษที่สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือ สนข.ทำหน้าที่เป็นคลังสมองของกระทรวงคมนาคม ที่ทำหน้าที่เสนอแนะนโยบาย และจัดทำแผนยุทธศาสตร์ แผนแม่บท แผนงานต่างๆ ด้านการขนส่งและจราจร ทั้งทางถนน ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศ ภายใต้ค่านิยมขององค์กร คือ โอ ที พี to Top T Teamwork สร้างทีมงานที่ดี O Opportunity สร้างโอกาสในการเรียนรู้ร่วมกัน และ P Professional สร้างความเป็นมืออาชีพ เพื่อนำไปสู่การเป็นองค์กรนำในการกำหนดทิศทางและขับเคลื่อน การพัฒนาระบบคมนาคมของประเทศ ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ของสนข.โดยที่ผ่านมา ภายใต้การนำของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สนข.ได้ผลักดันขับเคลื่อนแผนงาน โครงการ และมาตรการต่างๆของกระทรวงคมนาคม ให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เพื่อขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ และเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ศึกษาและวางแผนพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ร่วมกับระบบราง หรือ เอ็ม อาร์ แมป ช่วยลดผลกระทบจากการเวนคืนที่ดิน และผลกระทบอื่นที่มีต่อประชาชน จากการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ส่งเสริมการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค ศึกษาและวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเชื่อมโยงการขนส่ง ระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน ในรูปแบบ One Port Two Sites หรือโครงการ Land Bridge ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ศึกษาแผนเชื่อมต่อการเดินทางเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้านำร่อง สาม เส้นทาง คือ สถานีรถไฟชานเมืองสายสีแดง ธัญบุรี สถานีรถไฟชานเมืองสายสีแดง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสถานีรถไฟชานเมืองสายสีแดง แยกคปอ ศึกษาแผนการเชื่อมต่อท่าเรือกับสถานีรถไฟฟ้า จุดเชื่อมต่อ ล้อ ราง เรือ สิบสอง จุด พร้อมปรับปรุงลักษณะกายภาพต่างๆ พร้อมจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้ประชาชนใช้บริการได้อย่างสะดวก เพิ่มขีดความสามารถการขนส่งทางน้ำ ด้วยการจัดตั้งสายเดินเรือแห่งชาติ ในรูปแบบ Domestic และ International เพื่อสนับสนุนการส่งออกและนำเข้า ส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ทางน้ำของภูมิภาค ศึกษาและพัฒนาพื้นที่รอบสถานีรถไฟความเร็วสูงและรถไฟทางคู่เป็น Transit Oriented Development หรือ ที โอ ดี เพิ่มศักยภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ ให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ศึกษาและพัฒนาระบบตั๋วร่วม รวมถึงผลักดันพระราชบัญญัติการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วม เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ โดยใช้บัตรโดยสารเพียงใบเดียว และสามารถกำหนดอัตราค่าโดยสารร่วม เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ศึกษาความเหมาะสมและสำรวจออกแบบเบื้องต้น เส้นทางท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งทะเลภาคใต้ฝั่งอันดามัน เพื่อพัฒนาเส้นทางถนนเพื่อการท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งอันดามัน ศึกษาการนำนวัตกรรมระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ หรือโครงการ Big Data ให้สามารถนำข้อมูลการเดินทางของคนและสินค้าในรูปแบบ จี พี เอส และ Mobile Data มาใช้ในการวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบโลจิสติกส์ของประเทศ ที่สามารถรองรับความต้องการด้านคมนาคมที่แท้จริงของภาคประชาชนและภาคธุรกิจ ศึกษาและวางแผนการพัฒนาสถานีเปลี่ยนถ่ายและกระจายสินค้า เพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าในรูปแบบอื่นๆ และพัฒนาจุดพักรถบรรทุกบนโครงข่ายถนนสายหลักรอบกรุงเทพ เพื่อรองรับมาตรการกำกับเวลารถบรรทุกเข้าพื้นที่ใจกลางกรุงเทพ เพื่อแก้ไขปัญหารถติดและฝุ่นควันที่มีแนวโน้มจะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น การศึกษาและวางแผนการพัฒนาระบบเทคโนโลยี เพื่อการบริหารจัดการจราจร หรือโครงการ S Model โดยนำเทคโนโลยีระบบกล้อง ซี ซี ที วี และ จี พี เอส มาบูรณาการเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาจราจรอย่างเป็นระบบ ศึกษาและจัดทำแผนพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมและระบบโลจิสติกส์ ทั้งที่เป็นโครงข่ายหลักของประเทศ และที่เป็นโครงข่ายในระดับจังหวัด เพื่อให้การเดินทางของคนและการขนส่งสินค้ามีการเชื่อมโยงระหว่างแหล่งผลิต แหล่งบริโภค และประตูการค้า ทั้งนำเข้าและส่งออก ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการขนส่ง และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สนข.พร้อมเป็นองค์กรที่สนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายและแผนไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมของประเทศ ให้มีความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย บูรณาการที่เชื่อมโยงโครงข่ายอย่างสมบูรณ์ อันนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจของไทยให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน